ที่นครเป็งจานพระยากุศราชเป็นเจ้าเมืองมีน้องสาวรูปงามชื่อนางสุมุนทาวันหนึ่งนางไปชมสวนมียักษ์กุมภัณฑ์มาอุ้มเอานางไปยังเมืองอโนราชแล้วแต่งตั้งเป็นมเหสีพระยากุศราชเสียใจมากจึงออกบวชติดตามไปถึงเมืองจำปาและได้พบธิดาทั้งสามของนันทเศรษฐีจึงสึกและขอนางเป็นมเหสีพระยากุศราชเรียกมเหสีทั้งแปดมาให้ทุกนางตั้งจิตอธิษฐานขอเอาลูกชายผู้มีบุญญฤทธิ์มาเกิดเพื่อจะได้ติดตามเอานางสุมุนทากลับคืนมา พระอินทร์ได้ส่งเทพสามองค์มาเกิดในท้องนางทั้งสององค์หนึ่งเกิดเป็นสีโหหัวเป็นช้างเกิดในท้องเมียหลวงองค์สองสินชัยเป็นคนและสังทองหอยสัง เกิดในท้องเมียน้อยเมียหกคนได้คนสามัญมาเกิดโหรหลวงได้ทำนายว่าลูกที่เกิดจากเมียน้อยและเมียหลวงจะเป็นผู้มีบุญคำทำนายของโหรไม่เป็นที่พอใจของมเหสีทั้งหกมเหสีทั้งหกจึงว่าจ้างให้โหรทำนายใหม่โหรเห็นแก่อามิสสินจ้างจึงทำนายใหม่ว่าลูกที่เกิดจากมเหสีทั้งหกมีฤทธิ์เดชมากลูกที่เกิดจากนางจันทาและนางลุนเป็นทั้งคนทั้งสัตว์เกิดมาอาภัพ อัปรีและจันไร เมื่อประสูติพระยากุศราชจึงขับไล่นางจันทานางลุนพร้อมพระโอรสออกจากเมือง พระอินทร์เล็งเห็นความทุกข์ยากจึงมาเนรมิตเมืองไว้ต้อนรับให้ได้อยู่อาศัยยังเมืองนครศิลป์แห่งนี้พระยากุศราชเมื่อขับไล่เมียแล้วให้โอรสทั้งหกไปตามเอาน้องสาวของตนคืนจากยักษ์กุมภัณฑ์โอรสทั้งหกหลงทางมายังเมืองนครศิลป์และได้โกหกสินชัยให้ส่งสัตว์ป่าเข้าเมืองด้วยเพื่อเป็นพยานว่าพวกของตนได้พบกับสินชัยแล้วเมื่อถึงเมืองโอรสทั้งหกก็โอ้อวดกับบิดาว่าพวกเขามีอำนาจเรียกสัตว์ทุกชนิดเข้าเมืองได้ทุกคนก็หลงเชื่อว่าโอรสทั้งหกมีอำนาจเมื่อบิดาสั่งให้โอรสทั้งหกติดตามหาอาพวกเขาก็มาโกหกสินชัยว่าบิดา สั่งให้สินชัยไปตามหาอาถ้าได้อาคืนความผิดที่แล้วมาพ่อจะยกโทษให้สินชัยและน้องไปถึงด่านงูสวงกุมารทั้งหกไม่กล้าเดินทางต่อไปให้สังทองกับสินชัยเดินทางต่อไปรบกับยักษ์ฆ่ายักษ์ตายเอาอาคืนมาได้เมื่อถึงแม่น้ำใหญ่กุมารทั้งหกผลักสินชัยตกเหวและบอกอาว่าสินชัยตกน้ำตายอาไม่เชื่อจึงเอาผ้าสบายปิ่นเกล้าและช้องผมเสี่ยงทายไว้เมื่อกลับมาถึงเมืองพระยากุศราชได้จัดงานต้อนรับและทราบความจริงว่ากุมารทั้งหกเป็นคนโกหกมาโดยตลอดจึงถูกลงโทษขังคุกพร้อมมารดาของตน พระยากุศราชพร้อมน้องสาวเชิญเอานางจันทาและนางลุนพร้อมสินชัยสีโหและสังทองเข้ามาในเมืองอภิเษกสินชัยให้เป็นเจ้าเมืองเปงจานต่อมาสินชัยได้ปล่อยให้คนทั้งหมดออกจากคุกปกครองบ้านเมืองเป็นสุขสืบมาส่วนยักษ์กุมพันนั้นพระยาเวสสุวรรณได้ชุบชีวิตคืนชีพขึ้นมาคิดถึงนางสุมุนทาผู้เป็นมเหสีจึงไปสู่ขอนางจากสินชัยและทั้งสองอยู่เป็นสุขตราบสิ้นอายุ